ลุงขาสามคันล้วนเลยสายตึงหมดทุกคันเลยนี่คันนี้ก็ตอดอ,อาอาอ๋อเ่าตัวที่ได้เลย ไปใช้ามาโดนได้ไหมสองตัวแล้วไอ้ลูก

นี่ก็อะไรโอ้ oh, ปลาน,นิน